สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง ของ TR เกมเมอร์ นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มในส่วนของทางด้านชุดบอลสีดำกันนะครับ
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
จะเป็นยังไงเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าอย่าลีลา แวบนี่เป็นการอัดย้อนหลังนะครับ มา ชุดที่ผมจะเอาวันนี้คือชุดสีดำสามสิบโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายมาเริ่มกันเลย สิบกล่องแรกปึ้ม แวบอ่าเกลือโอ้โหกล่องที่สอง อ่าเกลือ เอามาต่อกล่องที่สามกันเลยดีกว่ามากล่องที่สาม ปึ๊บ อือหือ เข็มปิด เฮ้ยกล่องที่สี่ปึ๊บ อือหือเกลือ กล่องที่ห้าว่าไงปุ๊บโอ้โห ชุดไม่ต้องมาก็ได้เอาโทเค็นก็พอกล่องที่หก ปึ๊บ กล่องที่หกยังไม่ออก เกินไปมุ้ย มันใช้โอ้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเลยนะครับทุกคน กล่องที่เจ็ดพั่มอืม กล่องที่แปด ขนาดคนภาคยังบอกเลยกล่องที่เก้า เกลือมากกล่องที่สิบ โอ้ กล่องที่สิบยังเกลือสิบเอ็ดมา สิบเอ็ดเป็นกล่องธรรมดาแบบเปิดครั้งเดียว ขนาดหกเพชรยังเกลือคิดดู เกลือมาก พึบโอ้โหกล่องที่สิบสี่แล้วปะเอาลืมอีก กล่องที่สิบห้า กล่องที่สิบหก กล่องที่สิบเจ็ดนับหมดนะ กล่องที่สิบแปด กล่องที่สิบเก้าโอ้เชิด กล่อง โอ้โหถึงกับจะกดออกเกมมาคิดดู หมดตูดครับยังไม่ได้ครับก็เดี๋ยวรอชมใหม่
เอ่มทุกคนครับผมมีข่าวร้ายจะแจ้งให้ทราบนะครับ คือ วิดีโอที่เห็นสุ่มชุดบอลเนี่ยไปอ่ะ คือมันมันมีต่อนะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมเผลอลบวิดีโอนั้นทิ้ง ผมต้องขอโทษคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ คือมันเป็น ข้อผิดพลาดของผมเองคือจะด่าผมโง่ก็ได้นะผมไม่ว่าอะไรหรอกคือผมก็โง่จริงแหละ คือต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ไม่ได้มีวิดีโอชมต่อแต่ชุดนี้ผมได้แล้วนะ ไอชุดนักบอลเนี่ยผมได้แล้ว ในราคาหนึ่งพัน เกือบหนึ่งพันสองร้อยถ้ารวมๆของผมน่าจะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเพชร กว่าจะได้ชุด นักบอลสีดำนี้มา เท่ปะเท่นะเท่นะ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าบางคนดวงดีก็จะหมดเก้าร้อยแล้วอาจจะได้ท่าทางแถมด้วย หรือไม่ก็อาจจะได้ชุดเอ่อชุดนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ชุดเขียวชุดอื่นเงี้ยอาจจะได้แถมมาในราคาเก้าร้อยเพชรแต่ผมดวงเกลือไง ดวงเกลือจัดๆอะ เกลือมากก็เลยได้ในราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเพชร สุดคุ้มเหลือเกินเจมหัดลดราคาให้บ้างนะครับผมไม่มีตังค์ละ ก็ <laughs> นั่นแหละครับ คลิปมีปัญหาต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ บางทีอาจจะมีอีเวนต์แจกเพชรก็ได้นะใครจะรู้ เออรอดูไปก่อนแล้วกันนะครับผม